สวัสดีค่ะวันนี้นะจะมาวิวตัวนี้นะ วิวตัวลิปแก้ปากดำซึ่งมันไม่ใช่ของที่ร้านแต่มันเป็นลิปคือมันคล้ายลิปกลอสคือคุณสมบัติของมันเนี่ยลดร่องลึกจริง confirm ว่าร่องลึกคือแบบหายอะไรเงี้ยด้วยความส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทาปากอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ทาตัวเองไม่ได้ทาอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยกำลังจะทานะคะ ส่วนตัวของ ใช้เป็นตัวนี้เพื่อนซื้อให้ สวยสวยมากเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบอีกตัวหนึ่งมาให้ดู คือสำหรับกอสนะคะกอสที่ส่วนตัวชอบจะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้ซึ่งสวยมากสีสวยแบบสวยในขณะที่ว่าสีแล้วติดอ่ะ คือเวลาเราทาใช่ปะ คือเวลาเราทาเราจะทาตัวนี้ก่อน คืออยากจะบอกว่ามันติดแบบ ติดในชนิดที่ว่าแบบติดอะติดแบบติดอะ <laughs> ติดยังไงแล้วต่อด้วยตัวนี้ ซึ่งสีดูแล้วมันจะเยอะมากใช่ปะพอ คือเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าแต่ชอบแต่งปากเข้าใจปะแล้วด้วยความที่ว่าปากเราเป็นคนไม่ใช่ปากหนามากแล้วก็คือทำให้เราชอบตรงนี้ พอเสร็จแล้ว กอสอยู่บนมือแล้วนะคะ แล้วเราก็แต้มลงไป ซึ่งปกติแล้ว แทบไม่จำเป็นที่จะ ต้องทา อะไรมากมายแต่ด้วยความที่ว่าแม่ค้าชอบปากสีแบบนี้ก็ทำให้ในการใช้ของแต่ละรอบคือเราจะชอบมากคือ สวยอะแล้วแบบดูดีอะอะไรเงี้ย คือในการหมุนก็คือหมุนตรงปลายแล้วก็จะออกมาเป็นหยดๆอย่างเงี้ย อันนี้เยอะมากนะอยากจะบอก คือ5 กรัมก็จริงแต่หล่อนเยอะมาก อะไรเงี้ย เปิดเลยก็ คือ อารมณ์มันอะเฟลคล้ายๆว่ามันจะเยิ้มใช่ป่ะแต่มันไม่เยิ้มเว้ยเดี๋ยวแบบหนึ่งมันจะดีขึ้น สำหรับคนที่แบบว่าอยากเห็นนะคะแต่งหน้าค่อนข้างยากนะคะก็วันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราชอบจริงๆทำให้ ในการวิว เกี่ยวกับลิปกลอสอะไรเงี้ยมันก็ชอบแต่ก่อนเป็นคนที่ สะสม แท่งละ500-600ก็เคยซื้อมาแล้ว เพราะว่าชอบเกี่ยวกับปากมากๆทำให้ในการที่เราวิวเกี่ยวกับแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็โอเค ก็ไม่มีอะไรสำหรับวันนี้ก็ฝากลิปแก้ดำสำหรับรู้สึกจะเป็นของวีมูนเดี๋ยวยังไงถ้าสมมติมันดีจริงเดี๋ยวเราสั่งผลิตเลยดีกว่า <laughs> ล้อเล่นก็คือตัวเนี้ยโอเคมันเป็นก๊อซแล้วแบบสักพักหนึ่งแม่งปากจะชุ่มเว้ยแล้วแบบดีมาก สำหรับวันนี้ร้านใครจะมาก็มาได้นะคะร้านเปิดคือพยายามจะเปิด6 โมงเพราะเด็กนักเรียนมา6 โมง <laughs> แต่ตอนนี้คือแม่ค้าไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่ก็อาจจะเปิด8 7 9 โมงอะไรเงี้ยโอเคไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ให้ดูปาก เนี่ย คือมันแดงจากตัวนี้ใช่ป่ะแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ก็ทำให้มันอมชมพูต่อด้วยตัวกอสตัวนี้ต่อด้วยตัวกอสตัวนี้ทำให้ปากมันอิ่มแค่นั้นเองไม่มีอะไรแหละสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย